การปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เป็นกรณียกิจ กิจที่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะเป็นหน้าที่หลักของทุกๆคน ที่จะทำให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัว หรือเข้าถึงธรรมกายนั่นเอง ธรรมกายหรือกายธรรมนี้ เป็นเนื้อแท้ของพระพุทธศาสนา เป็นที่รวมแห่งความบริสุทธิ์และความสุข มีแต่สุขล้วนๆ ไม่มีทุกข์เจือปนเลย เป็นแหล่งแห่งมหาสติ มหาปัญญา ที่เข้าถึงแล้วชีวิตเราจะมีแต่ความสุข ตลอดเส้นทาง จะเข้าถึงจุดแห่งความสมปรารถนาในชีวิต ดังนั้น เราต้องหมั่นปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดนิ่งกันให้ได้ตลอดเวลา มีวาระพระบาลีที่ปรากฏอยู่ ในเถราปทานะความว่า ผู้ใด ถวายอาสนะทอง อันลาดด้วยเครื่องลาดวิเศษ มีขนยาวนี้ เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าว ผู้นั้นจะได้เป็นท้าวสักกะเทวราช เจ็ดสิบสี่ครั้ง มีนางอัปสรแวดล้อม เสวยสมบัติอยู่ จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ห้าสิบเอ็ดครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าประเทศราช ครอบครองพระสุธาหนึ่งพันครั้ง จักเป็นผู้มีสกุลสูง ในกำเนิดและภพทั้งปวง ภายหลัง ผู้นั้นอันกุศลมูลตักเตือนแล้ว จักบวช และได้เป็นพระสาวกของพระบรมศาสดา มีนามว่าภัททิยะ การสร้างบุญบารมี เป็นภารกิจหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ที่ทุกๆคน เมื่อเกิดมาในโลกนี้แล้ว ต้องมุ่งแสวงหา หนทางแห่งการดับทุกข์ ดับการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ดับชาติ ชรามรณะ แต่หนทางที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นได้ บุญในตัวก็ต้องมีมากพอ หากเรามีบุญเก่าติดตัวมามาก ก็จะเป็นเครื่องสนับสนุน ส่งเสริมให้เราได้สร้างบารมีได้ สะดวกสบาย สามารถเพิ่มบุญใหม่ให้มากขึ้น นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายในกาลก่อน ท่านจะให้ความสำคัญในการแสวงหาบุญกันเป็นหลักทีเดียว ดังพระคาถาที่หลวงพ่อได้กล่าวในวันนี้นะ เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ที่ทรงพยากรณ์ ผลแห่งการสร้างบุญ ของนักสร้างบารมีท่านหนึ่ง วันนี้ หลวงพ่อจะนำชีวประวัติของนักสร้างบารมีท่านนี้นะ มาเล่าให้ลูกๆทั้งหลาย ได้รับฟังกัน นักสร้างบารมีท่านนี้นะ เป็นผู้ที่มีบุญมาก ได้รูปสมบัติที่งดงาม โดยเฉพาะ ผิวพรรณวรรณะของท่าน สวยงามมากกว่าคนธรรมดา เพราะในอดีตชาติ ได้เคยสร้างบุญที่พิเศษกว่าคนธรรมดา ท่านมีนามว่า พระภัททิยเถระ พระเถระ เคยบำเพ็ญบุญญาธิการไว้ ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ ท่านสั่งสมบุญมามากมาย อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพาน พอในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ ท่านได้บังเกิดในตระกูลที่สมบูรณ์ ด้วยทรัพย์สมบัติ พอเจริญวัยแล้วก็มีครอบครัว วันหนึ่ง ได้เห็นชาวพระนคร พากันไปทำบุญอย่างสนุกสนาน และท่านได้เห็นอุบาสก อุบาสิกาที่ไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปฟังธรรม บำเพ็ญทาน รับสมาทานศีล หลายๆท่านเหล่านั้น ที่เกิดกุศลศรัทธาบ้าง ก็พากันออกบวช พระบรมศาสดาเองก็ทรงมีจิตเมตตา อนุเคราะห์สรรพสัตว์ ทรงรับการถวายทาน มีสัตตุก้อน สัตตุผง น้ำและข้าว ที่ชาวเมืองน้อมนำมาถวาย ท่านได้เห็นทุกๆคน ขวนขวายในการสร้างบุญ จึงคิดว่า ชนทั้งหลาย ต่างพากันขวนขวายในบุญอย่างเต็มที่ เราเองก็ไม่ควรปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยไป ควรที่จะเอาบุญพิเศษสักอย่าง ครั้นคิดแล้ว ก็ไม่รอช้า ได้ส่งคนไปนิมนต์ พระบรมศาสดา และภิกษุสงฆ์ทั้งหมดมาเป็นเนื้อนาบุญ ด้วยความตั้งใจที่จะเอาบุญพิเศษ ท่านจึงตระเตรียมไทยธรรม มีบัลลังก์ทองหนึ่งแสนตัว ที่ลาดด้วยเครื่องลาดวิเศษ มีขนยาว เครื่องลาดยัดนุ่น เครื่องลาดมีรูปดอกไม้ ผ้าเปลือกไม้และผ้าฝ้าย จัดตั้งอาสนะที่มีค่ามาก ที่สมควรแก่ผู้ประเสริฐกว่าเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย และยัง สั่งให้จัดสถานที่ ปูลาดอาสนะ ที่อันมีค่ามาก มีลวดลายวิจิตรติดกันยาวมากทีเดียว เพื่อรองรับภิกษุสงฆ์ ถึงหนึ่งแสนรูป เมื่อได้เวลาภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ก็ได้เสด็จมา หลังจากพระพุทธองค์ประทับนั่งบนอาสนะ ที่เขาจัดเตรียมไว้พร้อมกับหมู่สงฆ์แล้ว ก็ได้ถวายภัตตาหารอันประณีต ที่ตนเอง ตระเตรียมเอาไว้ ด้วยจิตที่เลื่อมใสสมนัส ได้อังคาภิกษุหนึ่งแสน มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้อิ่มหนำด้วยภัตตาหารมีรสเลิศ แล้วได้ถวายอาสนะทองที่ตระเตรียมเอาไว้ พระปทุมุตตรพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ทรงรับเครื่องบูชาแล้ว ได้มองไปในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ทรงทราบว่า อานิสงส์ใหญ่ ได้บังเกิดขึ้นกับผู้มีบุญท่านนี้แล้ว พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้นักสร้างบารมีนี้น่ะ มั่นใจในผลแห่งบุญที่บังเกิดขึ้น จึงตรัสพยากรณ์ว่า ผู้ใด ถวายอาสนะทอง อันลาดด้วยเครื่องลาดวิเศษ มีขนยาวนี้ เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าว ผู้นั้น จักได้เป็นท้าวสักกเทวราช เจ็ดสิบสี่ครั้ง มีนางเทพอัปสร แวดล้อมเสวยสมบัติ จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิห้าสิบเอ็ดครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าประเทศราช ครอบครองพระสุธาหนึ่งพันครั้ง จักเป็นผู้มีสกุลสูง ในกำเนิดและภพทั้งปวง ภายหลังผู้นี้จักบวช เป็นพระสาวกของพระสมณะโคดมพุทธเจ้า มีนามว่าภัททิยะ พอฟังพระดำรัสของพระบรมศาสดาแล้ว มหาปิติ ก็ได้บังเกิดขึ้นกับท่านอย่างไม่มีประมาณ จึงตั้งใจมั่น ที่จะบำเพ็ญบุญทั้งหลายจนตลอดอายุขัย อย่างไม่มีท้อถอย ในการสร้างบารมีเลย เรียกได้ว่า ตั้งใจกอบโกยบุญ อย่างเต็มที่ ในภพชาตินั้น หลังจากละโลกไป ก็ได้เข้าถึงสวรรค์สมบัติ เสวยสมบัติทั้งสองในเทวโลก และมนุษยโลก ดังพระดำรัสของพระบรมศาสดาทุกประการ เวียนว่ายตายเกิดอยู่สองภพเท่านั้น ครั้นในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้บังเกิดเป็นบุตร ของพระนาง การิโคธาเทวี ครอบครัวท่าน เป็นครอบครัวที่มีตระกูลสูงในยุคนั้น ได้รับการเคารพจากหมู่มหาชน สมบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติอันเลิศ เมื่อท่านรู้เดียงสา พอบรรลุนิติภาวะแล้ว หมู่ญาติก็ได้ขนานนามท่านว่า ภัททิยะ มีนามปรากฏตามโคตรว่า ภัททิยะ การิโคธาบุตร เพราะเจริญในรูปสมบัติ คือ มือและเท้าของท่านสวยงาม เพราะท่านได้ใช้มือและเท้านี้น่ะ สร้างบารมีมาตลอด มือก็ใส่บาตรพระ ไหว้พระ เท้าก็เดินไปวัดทำความดี แล้วก็ชักชวนคนมาสร้างความดี ครั้นเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศพระสัทธรรมไปทั่วชมพูทวีป ทำให้ท่านมีโอกาส เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ฟังธรรมจากพระองค์แล้ว ก็เกิดจิตเลื่อมใส ปรารถนาที่จะบวช แต่มารดาบิดายังไม่ค่อยจะเห็นด้วย ท่านจึงเอาอกเอาใจ ทำให้มารดาบิดานั้นโปรดปราน จนท่านทั้งสองยอมอนุญาตให้ออกบวช หลังจากที่บวชแล้ว พระภัททิยะ ก็ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ ใช้เวลาไม่นานนัก ด้วยอำนาจ แห่งบุญบารมี ที่ทำมาอย่างเต็มเปี่ยม มีบุญตามค้ำจุน ในที่สุด ท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ระลึกถึงบุพกรรมของตน เมื่อเห็นบุพกรรมของตนแล้ว ก็เกิดสมนัต จึงประกาศบุพกรรมว่า เมื่อภพชาติที่ผ่านมา เราได้สร้างบุญกับเนื้อนาบุญอันเลิศ คือ พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกับเหล่าพระสาวก บุญนั้นก็ส่งผล ให้เราบรรลุถึงสมบัติทั้งสอง เราเป็นผู้ขวนขวายในวิเวก มีปกติอยู่ในเสนาสนะอันสงัด อริยผลทั้งปวง เราบรรลุแล้ว วันนี้ด้วยอานุภาพแห่งบุญ เราเป็นผู้ไม่มีความเศร้าหมองของจิต พระสัพพัญญูผู้เป็นนายกของโลก ทรงทราบคุณทั้งปวงของเราแล้ว คุณวิเศษทั้งหลายคือ ปฏิสัมภิทาญาณสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่าการสั่งสมบุญ เป็นคุณเครื่องแห่งความสุขและความสำเร็จ ในชีวิตทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงภพชาติสุดท้าย ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ฉะนั้น การสั่งสมบุญ มีแต่ผลที่ดีงามบังเกิดขึ้น เหมือนการสร้างบารมีของพระเถระรูปนี้ ท่านได้สร้างบุญใหญ่ให้ตัวเอง บุญนั้นได้ตามส่งผล ทุกภพทุกชาติ ทำให้ท่านมีโอกาสใช้บุญต่อบุญ สมบัติต่อสมบัติ จากโลกิยสมบัติ ก็เปลี่ยนเป็นโลกุตตรสมบัติ เราจึงควรที่จะสั่งสมบุญกันทุกๆวัน เพราะผลแห่งบุญที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ย มีแต่เกินควรเกินคาด และมีผลเป็นโลกุตตรสมบัติ ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารได้ ดังนั้น ลูกๆทั้งหลาย ต้องสั่งสมบุญกันให้มากๆตักตวงกันไปให้เต็มที่ จนกว่าบารมีจะเต็มเปี่ยมกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์